สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เวโรนิก้านะคะ วันนี้เนี่ยมาทำโปรแกรม Facelift Massage นวดกระชับหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าอายุเนี่ยปาไปหลักสี่แล้วนะ ต้องการที่จะทำให้หน้าตึงกระชับขึ้น เดี๋ยวหลังทำเป็นยังไงตามโบมาดูเลยค่ะ
ที่นี่เลือกผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ขั้นแรกก็ทำความสะอาดผิวหน้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็ลงการนวดเลยค่ะ ช่วงนี้คือบอกเลยว่าผ่อนคลายสบายมากๆนะคะ รู้สึกเลยว่ากระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้เป็นอย่างดีเลย หลับไปเลยค่ะในช่วงนี้นะคะ จากนั้นก็ลงเครื่องด้วยค่ะ บอกเลยว่าเย็นสบายผิวไม่มีจุดไหนที่เจ็บเลยนะคะ แวะมาได้เลยเพื่อผิวยกกระชับ
เรียบร้อยแล้วนะคะกับโปรแกรม Facelift Massage โอ้โห สบายหน้ามากเลย เพราะว่าเราเนี่ยได้ใช้การนวดมือนะคะ ซึ่งตอนนี้หายากมากเลย ส่วนใหญ่ใช้เครื่องหมดแล้ว ที่นี่ใช้ทั้งมือแล้วก็ใช้ทั้งเครื่องนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่เลือกก็เป็นผลิตภัณฑ์แบบออร์แกนิกด้วย คือกลิ่นคลีน กลิ่นสะอาดมากๆเลย หลังทำนะคะ โอ้โห รู้สึกเลยว่าผิวหน้าคือแบบ นุ่มชุ่มชื้นได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใครที่เริ่มมีผิวหย่อนคล้อยนะคะ ก็แนะนำเลยนะ อายุแบบ สี่สิบห้าสิบ อัพเนี่ยต้องรีบมาเลยนะคะ แวะมากันได้นะคะที่ Velanica คลินิกค่ะ